สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นักล่าใต้พิภพ พบกับผมเช่นเคยครับ เบลปีนัท อี พี นี้นะครับ แล้วก็จะมารีวิวความลึก ข้อแตกต่างนะระหว่าง Q สามสิบ นะครับ กับ Q หกสิบ นะ ซึ่ง Q สามสิบ เนี่ย ราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท นะ แล้วก็ Q หกสิบ เนี่ย ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หากสนใจสั่งซื้อนะครับ ติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ซึ่ง Q หกสิบ เนี่ย สิ่งที่ได้มากับเครื่องด้วยก็คือจะมีหูฟังกันน้ำนะครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทแถมฟรี มีหูฟังบลูทูธนะหรือหูฟังไร้สายอ่ะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จะมีตัวชี้เป้าแถมไปนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งโหมดที่เพิ่มมาใน Q หกสิบ นะก็จะมี อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ นี่เป็นโหมด field นะ ที่เพิ่มมานะก็จะมีอันนี้โหมดทอง นี่เป็นโหมดหาของลึกนะครับ นี่ค่อนข้างจะกวนนิดนึงเพราะว่าผมพกโทรศัพท์อยู่นี่ นี่ เนี่ย เป็นโหมดหาของลึกนะครับ ใหญ่ลึก แล้วก็จะปรับ เครื่องจะสามารถปรับความถี่ได้สามระดับนะครับ เนี่ย นี่ห้านะครับ สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดนะ ก็ ความถี่แต่ละ ตัวก็คืออย่างความถี่ห้าเนี่ยก็คือ หาของลึกที่มีขนาดใหญ่นะครับ ค่าความถี่ที่สิบสี่ก็จะเท่า Q สามสิบ นะครับ แล้วก็ ความถี่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยไว้หาของเล็กนะครับ ของเล็กที่พวกแบบเป็น ตุ่มหูเล็กๆจูเวลรี่เล็กๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูวัดความลึก กันนะครับ ระหว่าง Q สามสิบ กับ Q หกสิบ นะครับ ว่าแตกต่างกันยังไง วันนี้เราใช้ ไม้บรรทัดนะครับสอง สองอันนะครับ ต่อกัน สามสิบ เซนนะครับ สามสิบ เซนนะ สิ่งที่เราจะใช้วัด ในวันนี้ก็คือจะมีเหรียญบาท เหรียญสองบาท เหรียญห้า เหรียญสิบ พระเครื่อง แล้วก็เหรียญ เหรียญโบราณรอห้า นะ แล้วก็มีแหวนทองหนึ่งสลึง แล้วก็มีวัตถุโลหะขนาดใหญ่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับว่า แต่ละตัวเนี่ย จะมีความลึกเท่าไหร่ แตกต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะวัดในโหมด field นะครับ ซึ่งเป็นโหมดที่ลึกที่สุดของ ทั้งสองตัวนี้นะครับ โอเคครับ ไปดูความลึกกัน เดี๋ยวเรามาทดสอบใน Q สามสิบ นะครับ อันนี้อาจจะมีสัญญาณกวนเครื่องมาว่าเราอยู่ใกล้เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์นะครับ โอเค มาดูที่เหรียญบาทนะครับ เหรียญบาท สัญญาณอยู่ยังชัดอยู่ที่อ่ะ ยี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซนติเมตรโอเคครับ ตอนนี้ผมใช้ความถี่ที่สิบสี่นะฮะ เท่ากันกับ Q สามสิบ นะครับ มีเสียงกวนนะเพราะว่า เสาส่งสัญญาณอยู่ใกล้ๆนะ ใช้สิบสี่เท่ากันกับ Q สามสิบ นะครับถ้าเป็นความถี่ที่ห้าเนี่ยก็จะได้ลึกกว่านี้นะแต่อันนี้เอาความถี่ที่เท่ากันมาดูเหรียญบาทนะครับ ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้าเซนนะ เหรียญสองบาทนะครับเหรียญสองบาท อยู่ที่ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดเซนนะ สัญญาณยังชัดอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตร เหรียญสองบาทครับเหรียญสองบาท ยี่สิบห้าเซนนะครับ เหรียญห้าบาทครับเหรียญห้าบาท ยี่สิบเอ็ดเซนครับ ยี่สิบสองนะยี่สิบสองเซนนะครับ ยี่สิบสองเซนครับ เหรียญห้าบาทครับ อันยี่สิบหกเซนนะ เหรียญสิบครับเหรียญสิบ สัญญาณชัดอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าเซนนะเหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาทครับ ประมาณสามสิบเซนนะ พระเครื่องขนาดใหญ่นะครับพระเครื่องขนาดใหญ่ สามสิบเซนครับประมาณสามสิบเซน สามสิบเซนติเมตรครับ พระเครื่องขนาดใหญ่นะ สามสิบแปดเซนนะครับ แต่เป็นเหรียญรอห้านะครับรอห้าตาแผ่นดินนะครับ สวยๆครับสวยๆ สัญญาณชัดอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับ เหรียญบาทรอห้าตาแผ่นดินนะครับ ประมาณสามสิบเซนครับ นี่เป็นวัตถุโลหะขนาดใหญ่นะครับ ประมาณสามสิบเซนครับสามสิบเซนติเมตร โลหะโอ้ยสัญญาณกดโลหะขนาดใหญ่นะครับ นี่หกสิบเซนยังจับได้ครับเนี่ยหกสิบเซนแล้วยังจับสัญญาณติดอยู่นะ นี่หกสิบเซนนะครับยังจับติดอยู่ หกสิบเจ็ดสิบเซนได้ครับเจ็ดสิบหกสิบห้าเซนนะฮะยังจับติดอยู่นะครับเนี่ย โอเคครับ แหวนทองครับแหวนทองหนึ่งสลึงนะฮะ สัญญาณยังชัดอยู่ที่ยี่สิบเซนติเมตรครับยี่สิบเซนครับแหวนทองหนึ่งสลึงครับ แหวนหนึ่งสลึงครับ โอ้เดี๋ยวผมตั้งไม่ตรงตั้งไม่ตรงเอาใหม่ตั้งไม่ตรง โอเค ประมาณยี่สิบห้าเซนนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากท่านสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้สวัสดีครับผมครับ
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ วัน Pro จานกันน้ำราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาท X5 หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาท Q30 ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมตัวชี้เป้ากันน้ำ